มาต่อกันจ้ามาเก็บเห็ดฟางพอดีไลฟ์สดแล้วมีปัญหาเรื่องสัญญาณมาเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เอ้ยเห็ดฟางมาเก็บเห็ดฟางนำกันจ้าผู้ใดอยากปลูกนำบ่ มาเก็บเห็ดฟางนำกันเด้อ เห็ดฟางออกแล้วจ้าพี่น้องเห็ดฟางออกแล้ว ฝนก็ตกหิมหิม ส่วนการให้อากาศนี่ก็บ่ยากเด้อพี่น้องขั้นตอนการให้อากาศเฮาก็ให้แปลงหนึ่งของนกสิปลูกอยู่ประมาณ ความยาวก็เกือบสามเมตรเนาะหากบ่ถึงสามเมตรดอกประมาณสองเมตรสองเมตร อ๋อสองเมตรแปดสิบนี่ละมั้ง ให้อากาศเฮาก็สิให้เป็นสามหูเด้อจ้ะ อันนี้เป็นหนึ่งหูหนึ่ง สองสามห้า แปลงหนึ่งเฮาก็ได้เก็บเนาะนี่เด้ จ้ะ ส่วนการปลูกนี่ผู้ใดประสบปัญหาก็ คอมเมนต์ได้เดี๋ยวนกมา ถ้านกรู้นกก็สิมาบอกเนาะว่าการแก้ปัญหาจังใดคือจังสิแม่จ้ะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้เฮาแก้ปัญหาโดยการที่เฮาเอาเห็ดออกเนาะ ถ้าเห็ดบ่เอาเห็ดอันนี้ออก เห็ดเฟืองเขามันสิ ออกหน่อย อืม อันนี้ได้แล้วพอเสร็จแล้วเฮาก็ปิดเลยจ้ะฟ้าวปิดเลย นี่ อันนี้เฮาก็สิปิดบัดทีนี้ อ่าพรุ่งนี้เฮาก็สิได้เก็บอีกรอบค่ะเพราะว่าเห็ดฟางนี่ เพิ่นใหญ่ไวแป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วจ้ะ พรุ่งนี้ก็สิน่าจะได้เก็บอีกเนาะ เห็นบ่อันนี้การให้อากาศหนึ่งสองสามแปลงนี้ยาวประมาณเกือบสามเมตรแต่ไม่ถึงสามเมตรประมาณสองเมตรสองเมตรแปดสิบการให้อากาศนกก็สิให้อากาศหนึ่งสองสาม แค่นี้จ้ะแต่ว่าการให้อากาศหน้าที่นี้หมายถึงว่าอุณหภูมิของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปเนาะถ้าไผร้อนหลายเฮาก็ให้อากาศเพิ่มมากขึ้นก็ได้ให้อีกฝั่งนี้หนึ่งสองสามก็ได้จ้ะแต่ว่าเบื้องต้นของนกนี่ใส่แค่หนึ่งสองสามฝั่งนี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนู่นออกบ่ใจ ยังบ่ค่อยออกเนาะมันสิมีแปลงนี้แปลงแรกที่ออกแต่ส่วนแปลงอย่างอื่นนี่ ส่วนแปลงอื่นๆนี่ก็สิเริ่มทยอยออกกันไปเรื่อยๆจ้ะ มันก็สิมีเอ่อ เป็นใยขึ้นแน่แล้วก็มี แล้วก็ที่มันเป็นเห็ดคล้ายๆเป็นเห็ดอ่า เห็ดโคนน้อยเนาะ ก็มีไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นเห็ดโคนน้อยนี่ทุกคนไม่ต้องกังวลใจเด้อจ้ะถ้าเอาเห็ดโคนน้อยออกให้หมดเลย พอเอาเห็ดออกโคนน้อยออกให้หมดนี่ก็ เห็นบ่ นี่ สภาพปัญหานี่มันก็มีหลายอย่างเนาะเฮ็ดวิธีเกษตรเนาะ ปัญหาของมันก็มีหลายอย่างอันนี้เขาแก้ปัญหาไปจ้ะโดยการที่เอาเอาเห็ดโคนน้อยออก พอเห็ดโคนน้อยออกหมดปุ๊บนี่ เห็ดฟางก็สิขึ้นมาได้จ้ะ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็คืออากาศนี่ ฝนกำลังโปรยลงมาเลยจ้ะให้เบิ่งบรรยากาศต่างๆเนาะ การให้อากาศให้อากาศแค่ สองถึงสาม วัน ก็สิขึ้นมาแล้วค่ะ เห็ดเฮาก็สิขึ้นมาแล้วแต่ว่าณที่นี่มันก็แล้วแต่แปลงนำเด้ อาจสิขึ้นเร็วขึ้นช้านำจ้ะ นกกับหว่านเห็ดเชื้อเห็ดทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าแปลงนั้นน่ะเพิ่นออกก่อนหมู่แต่ว่าแปลงหลังๆมายังบ่ออกเนาะ ทักทายสวัสดีสุผู้สุคนได้จ้ะ จังใดเบิ่งคลิปแล้วสันถึกใจก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อช่องทางการติดต่อของนกก็หลายหลายทั้ง Facebook ก็มี YouTube ในช่องของนกก็ไปเบิ่งกันนะเด้อ Witanachu เพิ่นว่าคือชื่อนี่เลยจ้ะพิมพ์คำว่า Witanachu ขึ้นมาเลยชื่อภาษาอังกฤษตามชื่อโปรไฟล์เลยจ้ะขึ้นมาเลย TikTok ก็คือกันเนาะมาม่วนมาม่วนสื่นนำกันเนาะจ้ะ